สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Eien no filena filena ผู้เป็นนิรันดร์ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Eien no filena filena ผู้เป็นนิรันดร์ นี่เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์แต่ผมได้เอามาลงในมือถือ และถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะ แล้วตอนนี้เป็นตอนที่เจ็ด แล้วอ่า M A N G A P D F เว็บนี้เป็นเว็บการ์ตูนญี่ปุ่นจ๋านะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า เพราะผมนานทำ ทำคลิปด้วยไง ช่วงนี้นะ เออ พอเราหาซื้ออ่า ซิมไม่ได้ เขามีซิมแบบ อ่า ใช้ แบบยังไงแบบ เป็นเดือนอ่ะ เออผมต้องการซื้อก็เลยซื้อใหม่ โอเค แล้วเราก็ จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เดินขึ้นมานี่ แล้วมาที่บ้านหลังนี้นะ มาหาผู้เฒ่าผู้เฒ่าเต่า ไม่ใช่ผู้เฒ่าหรอก คือ มันก็เป็นแบบหัวหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างงี้มั้ง คือเรามาขอหลบภัยไหน โอเค เขาบอกให้เราไปตามหาลูกเขาก่อน ลูกหรือใครหรือหลานหรืออะไรเงี้ย เออ ไม่รู้ เราก็เดาเอา ต่อไปเราก็ไปด้านขวาด้านนี้ วัดเด้ นี่ เขามี อ่า ไอ้หัวเขียว ไอ้เจ้าหัวเขียว ตะเป๊กตะเป๊ะ คือในหมู่บ้านเนี้ย มันจะมี อ่า ฐานทัพลับ <laughs> เออ เดี๋ยวมันก็ต้องให้เราแบบ เข้าไปคุยอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราก็เดินไปด้านขวาอีกทีนะครับ เดินตามผมมาเลยอ่ะ เดินลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เออไหนๆก็มาแล้วก็เก็บมั่ง มันเป็นของแบบอะไรมั่งก็ไม่รู้ ซึ่งจริงไม่เก็บก็ได้นะครับ ของพวกเนี้ย ไม่เก็บก็ได้ แต่ผมจะเก็บ เนี่ย แล้วเราก็มังมาตรงอ่า ทางประตูด้านนี้นะครับ แล้วเราจะ มายืนรอ คนป่วย คนป่วย ผ้ายังปิดตาอยู่เลย ไอ้ ไอ้พวก อ่า อะไรอะ เด เดมอน เดมอนอะไรสักอย่าง ลืม คือ ไอ้พวกเดมอนอะไรเนี่ย มันมีเลข เลข เลขด้วยนะ เลขสอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย คือมันตามหา ผู้หญิงเนี่ยที่มาก็คือตัวเราเนี่ย ตามล่า ตามล่านะ แล้วเดี๋ยวจะต้องเดินกลับไปอีกที ไปคุยกับ ผู้เฒ่า ปึ๊บ ไปเลยนี่ ไปหาผู้เฒ่าเลย ต่อไปไปหาผู้เฒ่า ของที่นี่มีขายนะ มีร้านขายของแต่ ผมว่าผมยังไม่ซื้อก็ อ่า เล่นไปอย่างเงี้ย คือเราก็ตีแรง แล้วเราคุยกับผู้เฒ่า นี่เห็นป่ะ เขาจะมีประโยคปุ๊บ แล้วเราก็ไป คุยนี่ด้วยนี่ด้วย อ่ะ โอเค มันจะได้ดูง่ายๆไง คือไม่ใช่เดินไป อ่า แล้วก็ อ่า ไป ไปแวะซื้อของอะไรอย่างเงี้ย มันจะ อ่า จะ ขั้น อะไรอย่างเงี้ย คือเกมเนี้ย มัน ใช้แบบเดินเรื่อง ไม่ ไม่ค่อยให้ปล่อยให้เรา อ่า เราเดินแล้วเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงผมเก็บมาแล้วเวลอะ ที่จริงเขาเล่นน่ะ ก็ แล้วมาคุยตัวหัวแรกนะครับ อ่า เรา กดอันแรกนะครับ คุยสองที นี่แล้วคุยอีกทีนึง เขาเป็นพวก เย่ ต่อไปเราก็กลับไปหาผู้เฒ่า ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า แล้วก็จะ บอกทางที่จะไป ในทาง อะไรอะ พวกคนเหมืองขุดอ่ะ ต่อไปเราก็ ไม่ได้ อ่า เรื่องนะ เพราะไปแล้วเราก็ เหมือนจะ คนทะเลาะกันอะ อะไรอย่างเงี้ย แบบคือเขา อ่า ไม่ แบบยังไง เป็นสายให้พวก อ่า เดวิลนั่นแหละ ก่อนจะไปเราก็ต้องเข้าไปด้านนี้ก่อนนะ ประตู ประตูแรกเพื่อไปเอา อ่า รหัสผ่าน เอ้ย อยู่เฉยๆหน่อยดิ โอเค จบ นี่ เราเข้าประตูใหม่ นี่ ด้านซ้ายนี่ เขาจะมีเห็นป่ะ มันเป็นรูปเหมือนประตูไว้ ถ้าไม่ได้คุยก็เข้าไม่ได้ครับ นี่ เขาได้แล้ว เยี่ย เราก็ขึ้นไปเลย เห็นป่ะ ในนี้ผมจะไม่เก็บของเหมือน เหมือนเดิมนะ เพราะขี้เกียจเก็บอะ แล้วเราก็มากดอันแรกนะครับ on on ไม่สู้มอนนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้สู้ของผมเองอะ แล้วเราก็เดินเลยขึ้นมาด้านนี้นะ แล้วเก็บ เก็บที่ อันที่อยู่ใกล้เราเดินผ่าน ผมถึงจะเก็บนะ แล้วก็ ขึ้นอันนี้กดลง เหิน ไม่ไปเก็บนะ ขี้เกียจ เพราะว่า มัน จะมีตอนนี้แล้วก็หนีไปใช่ไหมล่ะ กลัวมันจะยาวเกินไง นี่ก็สิบนาทีแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเราพอเดินไป เนี่ยเราจะต้องหลบไว้ก่อน แต่ไอ เพื่อนเราที่มาที่พาเราหนีเนี่ย เขาก็มองคนอ่ะ เฮ้ยมีคนมา มีคนเปล่า นี่มันเลขสิบสี่ มันเลขสิบแปด เดี๋ยวมันจะบุก ถึงไอ อ่าในถ้ำอ่ะ ในหมู่บ้าน นี่ มาถามเฮ้ยเห็นใครเนี่ย มีใครมาไหม มันจะเอาข่าวไปบอก แต่ที่จริงก็ เจอโจร เจอโจร หมายเลขสิบห้า เราก็ต้องวิ่งกลับนะครับ กลับไปกลับไป กลับเหมือนเส้นทางเดิมนะครับ ออกไปทางเดิมเลยอะ เพราะทางนี้มันมีไอ ไอ เดมอนอะไรเนี่ย ตามล่าอยู่ เออไม่เก็บละ ตัวที่เป็นเพื่อนเราเนี่ยที่มาช่วยเรา ถ้าเราลิงเลเวลเยอะมันก็จะ เลือดเท่าๆกับเรานะครับ แล้วเราก็ไปที่โบสถ์เลยนะ ขอหลบในโบสถ์ แต่โบสถ์ก็หลบไม่อยู่ มันค้นหมดอ่ะ ลงมาข้างล่างนะครับ นอน ไป นี่ เห็นป่ะ มีผู้บุกรุก เออ เพื่อนเราเขามาบอกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ ขึ้นไป ทางหน้าโบสถ์นะครับ นี่เปิดเปิดผ้าแล้วเปิดตาแล้วหายแล้ว สองตัวแปลงร่าง นี่นะ เห็นป่ะ วิ่งหนีแล้ว กระโดดลงมา ติ้ว โอเค นี่หายแล้วด้วย ถ้าอย่างนั้น ไม่ขึ้นขึ้นหน้าเลย เออเดินแล้วไม่มีอ่า เป็นแบบเหมือนติดพิษเนาะ หกล้มหกล้ม เราก็วิ่งขึ้นไปอีก ถึงแล้ว ให้หนีเราให้เราหนีไปนะครับ เดี๋ยวขอจ้า ขวางมันไว้ อย่ามาขวางนะ นี่ถ้าเป็นคนอื่นนี่มันโดนยิงเลเซอร์ตายไปแล้วนะ ไปคนละด้านนะครับ เดี๋ยวมันต้องไปเจอกันนั่นแหละ เหินฟ้า มันจะตกลงไปข้างล่างตัวหนึ่งนะครับ นี่ขวางทางไว้ ขวางนักใช่ไหม เดี๋ยวดู กด แอล อาร์ นะครับ นี่โดนท่ายาย เป็นดาบนะ ทั่วสามพัน สามพันสอง โอ้โห โดน โดนติดพิษติดพิษลองท่านี้ดิ สามสิบ เรียบร้อย สามพันเก้า เวลมา เวลมาเยอะ เวล เวลมาแล้ว แล้วเราก็จะวิ่งไปสุดทาง แล้วก็ตกลงไป เราก็จะสลบนะครับ คือตัวมันอ่ะ มันไม่ ตัวเกมอ่ะ มันยังไง ใหม่ๆผมเล่นอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบนะ ว่ามันเป็นตัวเล็กแล้วหัวโตอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่พอเล่นไปแล้วก็ เออ ก็ธรรมดา ฟื้นแล้วเหรอ เราเดินไปคุยนะครับ ว่าเราหยุดนานไม่ได้นี่ แล้วเราก็ไปคุยกับตรงเพื่อนนะครับ ตอนนี้ตื่นแล้ว เราจะต้องรีบไปต่อ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านของคน อ่า พรานป่ามั้ง นี่แล้วก็ออกมา เราจะออกมาอยู่ข้างนอก แต่ถ้าเราเดินไปอีกนิดหนึ่ง นี่เราจะกลับตัวให้เวลล่ะ ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวผมไปเวลเอง อื้อหือ อะไรกันเดินแป๊บเดียวก็เจอแล้ว แล้วเราก็เดินมาด้านนี้นะครับ เข้า เข้าซอกนี้เลยนะ แล้วเราจะเข้าป่า เพราะว่ามันจะต้องมีเหตุผลว่าจะต้องเข้าไปทำไม แต่ในนี้มันมีที่นอนให้เราไง ผมถึงจะเดินมาตรงนี้ให้ดูก่อน แล้วผมค่อยออกไปเวลเองอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย เห็นป่ะ ถ้าเดินมาตรงป่าเนี่ย มันมีอินนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ